เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation นะครับลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับเป็นเกมที่เรียกได้ว่าณตอนนี้นะฮะไม่เล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีกิจกรรมใหม่ที่น่าเล่นมากๆคือทางเกม Ragnarok X Next Generation เนี่ยนะครับเขาไป X หรือไป collab กับทางเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยชอบมากนะครับตัวละครเรื่องนี้นะฮะแล้วกิจกรรมเนี่ยก็มีมาแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะนี่ไม่ว่าจะเป็นคอสตูมนะครับชุดสัตว์ขี่บอสลงดันอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูพร้อมกันในเกมนะฮะใครยังไม่โหลดเนี่ยรีบโหลดมาเลยนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนถึง สิบ ตุลาคมนะฮะรีบมาร่วมกิจกรรมกันด่วนๆเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่เซิร์ฟนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเวลห้าสิบสองตามมาได้นะครับ Together We Rock นะครับผมนี่ <laughs> อ่ามาดูในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับของทาง Ragnarok X Next Generation นะคะกับทางเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วแบบเต็มๆกันดีกว่านะฮะหลักๆเลยนะฮะก็เริ่มที่ชุดแฟชั่นก่อนเลยดีกว่าพวกหัวตาชุดหลังปีกอะไรพวกนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะฮะตรงนี้เลยครับปึ๊บนี่จะเห็นเลยนะครับนี่หัวนะครับของพวก เบนิมารุนะครับชิออนชูนะอะไรพวกนี้นะครับริมารุนะครับหรือแม้กระทั่งพวกหน้ากากต่างๆนะครับนี่โอ้โหถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับรวมไปถึงพวกชุดนะครับนี่โอ้โหอย่างเท่นะครับอาจจะให้ดูชุดแบบเต็มๆนะครับชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกกิโมโนนะครับในส่วนของตัวละครเบนิมารุกับชูนะนะครับน่ารักมากนะผมชอบชุดนี้นะมันดูแบบเรียบง่ายดีนะครับส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นชุดของจอมมารนะครับเป็นตัวละครของมิลิมกับริมุรุอันนี้เนี่ยก็จะออกแนว dark dark หน่อยนะครับเท่ไปอีกแบบนะครับแล้วก็มาถึงชุดพ่อบ้านนะครับเดียโบกับชิออนอันนี้เนี่ยก็จะดูเรียบหรูนะครับไปอีกแบบนะก็แล้วแต่ว่าใครเล่นเพศชายหรือเพศหญิงนะครับตัวละครชุดเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปซึ่งผมเล่นเพศชายนะครับชุดมันก็จะมีประมาณนี้แล้วก็จะมีปีกนะครับนี่ส่วนหลังนะครับใส่ปีกนะครับนี่โอ้โหเท่จัดนะครับบวกความโหดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่มีปีก <laughs> เนี่ยนะครับมีปีกของริมูรุด้วยนะครับพวกนี้เนี่ย ก็จะมีหน้ากากนะครับอิซาวะแล้วก็มีพวกหัวที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับนี่หัวหัวหัวอยู่ไหนเนี่ยนี่พวกหัวนะครับตัวละครตัวละครเนี่ยเราสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับร่วมกับชุดนะฮะนี่ใส่เป็นชุดนี้แล้วก็ หน้ากากนะครับแล้วก็เป็นหัวของเบนิมารุนะครับใส่ปีกด้วยโอ้โหเท่จัดเลยนะฮะอย่างนี้แล้วก็ที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะมีสัตว์ขี่ด้วยนะครับนี่ สัตว์ขี่เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับรันก้านะครับผมนี่โอ้โหหมาป่ายูนิคอร์น <laughs> ยังเหมือนเลยนะมีเขาด้วยนะเท่จัดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะโอ้โหเท่ซะไม่มีดูดิอย่างเฟี้ยวเลยนะครับนอกนั้นยังไม่พอนะครับ มีสัตว์ขี่แล้วสัตว์เลี้ยงก็ต้องมีนะครับนี่นะครับสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นตัวสลามเลยนะครับน่ารักจริงๆมันน่าฟัดนะมันดูหนุบหนับจริงๆเลยนะฮะ <laughs> ก็มาครบหมดนะครับทั้งตัวละครชุดคอสตูมอะไรต่างๆนานานะครับรวมไปถึงสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงแล้วก็ยังมีในส่วนของเนี่ยฮะสลามในแดนอัศจรรย์นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแคมเปญนะครับภารกิจหลักอะไรพวกนี้นะฮะนี่พวกนี้เนี่ยก็จะรวมอยู่ในนี้หมดเลยนะที่ผมพูดไปนะครับอย่างเช่นพวกหน้ากากส่วนหัวนะครับลันก้าหรือแม้กระทั่งพวกเนี่ยครับกรอบแชทกล่องรูปโปรไฟล์อะไรต่างๆนะครับสามารถเข้ามาร่วมสนุกในกิจกรรมนี้ได้หมดเลยนะฮะโดยกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆแนวพวกเกมเศรษฐีนะฮะนี่เนี่ยนะครับเล่นแบบผัดกันเล่นคนเดียวนะครับผู้เล่นเนี่ยสามารถโยนลูกเต๋าเพื่อกำหนดจำนวนก้าวไปข้างหน้านะครับเมื่อเหยียบบนตารางพิเศษเนี่ยผู้เล่นก็จะเข้าร่วมกับกิจกรรมพิเศษได้นะครับโดยผู้เล่นสามารถรับรางวัลได้เมื่อทำเป้าหมายกิจกรรมดังกล่าวสำเร็จนะครับนอกจากนี้เนี่ยผู้เล่นจะได้รับรางวัลพิเศษเมื่อทำภารกิจครบแล้วนะครับผมเลเวลขั้นต่ำเนี่ยก็เลเวลสิบขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ส่วนวิธีรับลูกเต๋าเนี่ยก็จะได้จากพวกการทำอาหารคอมมิชชั่นการหาไอเทมฆ่าบอสต่างๆครับ นี่อันนี้ก็รับเลยครับ login รายวันนะครับเนี่ยเราสามารถเข้ามาดูได้นะครับเนี่ยแล้วเราก็กดรับแล้วก็เข้าไปเล่นได้นะฮะแล้วก็มีในส่วนของราคาแพ็กเกจนะครับอันนี้เนี่ยจะราคาลดลงนะครับตามสัดส่วนของจำนวนการซื้อทั้งหมดของผู้เล่นในเซิร์ฟนะครับยิ่งผู้เล่นในเซิร์ฟซื้อเยอะมากเท่าไหร่ราคามันก็จะยิ่งต่ำลงนะครับเนี่ยอย่างเช่นราคา หนึ่งพันหกร้อย ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบคนพอซื้อถึงหนึ่งร้อยพอซื้อถึงหกร้อยคนเนี่ยก็จะราคาเหลือแปดร้อยเก้าสิบเก้าพอซื้อถึง หกพัน คนราคาก็จะลดเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับส่วนคนที่ซื้อไปแล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะได้รับเงินส่วนต่างคืนหลังกิจกรรมนะครับสามารถซื้อได้แค่คนละหนึ่งครั้งต่อแพ็กเกจเท่านั้นนะครับโดยแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีพวกตัวละครชายนะครับเครื่องประดับหัวชุดแฟชั่นทรงผมเบนิมารุนะครับส่วนตัวละครหญิงเนี่ยก็จะเป็นพวกประดับหัวชุดแฟชั่นและทรงผมของชูนะนะครับก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของแพ็กเกจภารกิจต่างๆแล้วก็นอกจากคลิกตรงเมื่อกี้นะครับสลามในแดนอัศจรรย์แล้วเนี่ยเราสามารถเดินมาตรงนี้ได้นะครับทดสอบแดนอัศจรรย์นี่เห็นไหม เป็น เอ็น พี ซี นะครับของริมุรุนะครับกับชูนะนะครับที่เราสามารถกดเข้ามาได้นะครับเพื่อแลกของรางวัลหรือเข้าร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆนานานะครับประมาณนี้ต่อไปเท่านั้นยังไม่พอนะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับก็จะมีในส่วนของ เอ็ม วี พี และ Mini Boss นะครับนี่ ก็จะเป็นในส่วนของบอสที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือตัวของเวลโดล่านะครับที่อยู่ในส่วนของ เอ็ม วี พี แล้วก็ mini boss เนี่ยจะเป็นออกลอดนะครับนี่อย่าลืมไปช่วยกันหวดนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่ามาครบกันจริงๆนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะ drop นะครับการ์ดสุด limited ประจำแคมเปญนี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเฟี้ยวจัดๆนะครับสำหรับ เอ็ม วี พี และ mini boss ตรงนี้นะครับโอ้โหมากันครบครับมาแทบทั้งเรื่องนะครับสำหรับสลามนะฮะ <laughs> โอ้โหเรียกได้ว่าเป็น สิบแปด ปีของเกม ไอ พี สุดคลาสสิกจริงๆนะครับไม่มีวันตายนะครับให้ผู้เล่นเนี่ยได้ย้อนหวนคืนสู่แลนด์มาร์กนะครับพร้อมด้วยระบบการเล่นหลักสุดคลาสสิกของ Ragnarok ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะฮะเกมนี้เนี่ยมันอิสระนะครับในการเล่นจริงๆพาไปดูระบบเกมกันบ้างดีกว่าเนี่ยท่องสำรวจนะครับในโลกของ ROX นะครับหรือว่า Ragnarok X Next Generation นั่นเองแบบ Open World เลยนะครับนี่และสามารถปรับมุมมองได้ด้วยนะครับ 3D หรือ สองดี ก็ได้นะครับนี่ สองดี เนี่ยก็จะเป็นมุมมองด้านนี้ด้านเดียวนะครับแล้วก็หมุนไปหมุนมาส่วน 3D เนี่ยเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดขึ้นนะครับซูมเข้าซูมออกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะฮะมันเล่นง่ายนะสำหรับคนไม่มีเวลานี่ชิวๆเลยนะฮะเพราะว่ามีพวกระบบอัตโนมัตินะฮะสบายๆเลยนะฮะการออกแบบตัวเกมเนี่ยให้เหมาะเกมมือถือใช้งานง่ายค้นหาเส้นทางอัตโนมัติอ่ะอย่างเช่นผมจะทำ quest หลัก quest นี้นะครับกดเลยปุ๊บเห็นไหมมันกำลังนำทางนะค้นหาทางหลักแบบสบายๆเลยนะครับอัตโนมัติเลยนี่โอ้โหอันนี้ก็เป็นหน้าโหลดนะครับของเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะอย่างเท่เลยนะครับโอ้โหเนี่ยครับมันวิ่ง quest อัตโนมัตินะครับต่อสู้ auto ทั้งออฟไลน์ออนไลน์คือมันอิสระมากๆนะครับแทบจะทำได้ทุกอย่างในเกมแล้วอ่ะเท่านั้นยังไม่พอนะนี่ ดูพวกระบบไลฟ์นะครับผมนี่ ก็จะมีพวกตกปลาเก็บเกี่ยวขุดแร่ปรุงอาหารหลอมสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆนานาครับเรียกได้ว่ามันแทบจะเป็นเกมที่ Open World ที่สามารถทำได้ทุกอย่างเกมหนึ่งเลยแหละเนี่ยนะครับแม้กระทั่งการแต่งกายนะอย่างที่ผมบอกไปนั้นนี่เข้ามาที่ตู้เสื้อผ้านะครับเราสามารถแต่งได้หมดเลยนะครับจะเป็นอะไรก็ได้นะครับนี่อ่ะนี่ไว้สลามบนหัวก็ได้นะครับนี่ดูใส่หน้ากากยังได้เลยหรือจะใส่หน้ากากอิซาวะนะครับของเรื่องสลามก็ได้นะครับ ปึ๊บนี่แต่งปีกหน่อยใส่ปีกนิดนึงเพิ่มความเท่นะครับเนี่ยดูดิมันแต่งได้หมดเปลี่ยนทรงพงทรงผมได้หมดนะครับแล้วแต่ตัวเราเลยนะฮะเปลี่ยนได้ยันชุดอะดูนี่ summer นะครับหรือว่าเป็นชุดนี้ก็ได้ดูแค่นี้ก็เท่แล้วอะฮะชุดนี่เยอะจริงๆนะครับทรงผม costume ต่างๆนานาสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะแฟชั่นนี่เฟี้ยวจัดเลยนะไว้โชว์คนได้ด้วยนะฮะแล้วในส่วนของอาชีพนะครับก็เยอะมากนะครับระบบการเปลี่ยนสายอาชีพที่หลากหลายนะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสิบสองคลาสหลักนะฮะบวกกับการอัพคลาสอีกสามคลาสโดยเราสามารถเลือกสายอัพคลาสได้อย่างอิสระเลยอ่ะเดี๋ยวผมรีวิวจุดเด่นอาชีพคร่าวๆให้สักหกอาชีพละกันนะครับอันแรกเลยเนี่ยสายดาบนะฮะก็จะเป็นสายที่ค่อนข้างอึดถึกทนนะฮะเล่นง่ายเดินตีอย่างเดียวสบายๆนะครับส่วนสายที่สองเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของความไวการทำ damage ได้สูงส่วนสายที่สามก็จะเป็นสายธนูนะฮะยิงไกลเดินยิงชิวๆนะฮะผมชอบสายนี้ที่สุดและสำหรับคนขี้เกียจเคลียร์มอนง่ายนะฮะส่วนสายที่สี่เนี่ยสายเมจตีแรงตีหนัก damage สูงมากๆเลยนะครับถือว่าโหดมากๆเลยสายนี้เนี่ยสำหรับใครที่เล่นแบบเน้น damage นะครับส่วนสายที่ห้าก็จะเป็นสายพระอันนี้เรียกได้ว่าเป็นสายที่ต้องมีทุกตี้นะครับแล้วสำคัญมาก heal buff ให้เพื่อนอะไรแบบนี้นะครับส่วนสายสุดท้ายนะครับพ่อค้าชื่อก็บอกตรงตัวอยู่แล้วว่าพ่อค้านะครับเอาของไปขายได้แค่นั้นเลยฮะสั้นๆจบ <laughs> รีวิวแบบสั้นๆจริงๆนะครับสำหรับสายอาชีพนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยนี่ครับ ระบบโซเชียลแบบใหม่นะครับ ระบบการพูดคุยในเกมสนทนาแบบเรียลไทม์เพื่อลดปัญหาในการพิมพ์นับเนี่ยเราสามารถกดไมค์พูดได้เลยนะฮะไม่ต้องมานั่งพิมพ์นับขี้เกียจบางคนพิมพ์ไม่ทันนะพิมพ์ช้าหรือพิมพ์ไม่คล่องนะครับสามารถกดไมค์พูดตรงนี้ได้เลยนะครับแบบชิลๆนะครับสบายๆเลยนะโอ้โหเรียกได้ว่าทำได้หมดจริงๆนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้ละกัน ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมนะฮะเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วของ Ragnarok X Next Generation นะครับมีตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนถึง สิบ ตุลาคมนะฮะใครยังไม่โหลดเนี่ยก็โหลดมาเจอกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิป ส่วนใครโหลดแล้วเนี่ยตามมาหวดกันได้นะครับและอย่าลืมไป follow fanpage นะครับของ Official ของ Ragnarok X Next Generation กันด้วยนะฮะแล้วเจอกัน Together We Rock ฮะ